ษาอังกฤษไม่ใช่ว่าเก่งเกาหลีนะคะแต่คืออ่านภาษาเกาหลีไม่ออกก็คือขอโทษด้วยค่ะ
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อืมก็อ่านไม่ออกไงเรากินอะไร
ภาษาเกาหลีไม่ออก
เออนั่นแหละขอโทษ
เฉินหน้าพูดยัง
เฮ้ยลืมพูดพี่ฉันพี่ฉัน
เฉินท้องอ่ะลืมได้ไงอ่ะ
เฉินท้องเฉินไม่ได้ท้องโอ้ตอนนั้นโกรธข่าวมากเขียนมาได้ไงว่าเฉินท้องวะ
ผู้ชายที่ไหนท้องถามจริง
เฉินท้องก็แบบ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ
สวัสดีค่ะ
PaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะ PaPha ก็จะพาไปติงค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับ EXO กันค่ะ แล้วก็จะมา reaction เพลง 으르렁 ค่ะ ที่พูดภาษาอังกฤษก็เอ้ยพูดภาษาเกาหลีก็คือพูดภาษาอังกฤษไม่ถูกนะคะ ก็ขอโทษด้วย
โอเค ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงชาติของ EXO ด้วยเนาะ
ใช่
เพลงนี้ปล่อยปล่อยวันที่เท่าไหร่นะ
ก็คือแบบนานโขอ่ะแบบ
ตั้งแต่เจ็ดปีที่แล้วอ่ะ
สองพันสิบสาม ก็คือ EXO เดบิวต์ตอน สองพันสิบสอง ใช่ไหม ก็มีสองวง สอง unit ก็คือ EXO-M กับ EXO-K เออ
อื
อืม
ม แต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบทำวิดีโอ reaction หรือว่าไปดูเพลงกึนกึนเรียว
으르렁
อือรอน
เออ
อือรอนของ EXO นะคะเราต้องมาทำความรู้จักก่อนค่ะว่า
EXO
EXO คือใครคะ
EXO นะคะ สมาชิกมีทั้งหมด สิบสอง คนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ได้ทำการออกไปแล้ว สาม คนนะคะ ก็คือเทา ลู่หาน แล้วก็คิสค่ะ ก็คือ สาม คนนี้เป็น member ที่เป็นคนจีนด้วยนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือออกไปแล้วก็คือ แต่เราก็คือยังเห็นพวกพี่ๆเขาในรายการอะไรอย่างนี้เนาะ ของประเทศจีนก็คือพี่เขาก็ไปเป็น mentor อะไรอย่างนี้อยู่ อืม แล้วก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่ก็คือเหลือ เก้า คนก็คือมีพี่ซิ่วหมินนะคะ เป็นพี่ใหญ่สุดแล้วก็ตอนนี้เข้ากรมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ คนที่สองนะคะก็คือพี่ซูโฮค่ะ เป็น leader ของวง leader คนเก่งของเรา ตอนนี้ก็เข้ากรมไปแล้วเหมือนกัน เพิ่งเข้าไปเมื่อตอนเดือนพฤษภาก่อนวันเกิดพี่เขา เสียใจมากพี่เขาเข้าก่อนวันเกิด อืม แล้วก็คนที่สามแบ็คฮยอน ก็คือเยก้อนของเราใช่ไหม แล้วก็คนที่สี่ก็คือชานยอน อืม ก็คือ main rap ของเรา คนที่ห้าก็คือพี่เล พี่เลนี่ก็คือเป็นสมาชิกคนจีนเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่เห็นพี่เขาอะเพลงล่าสุดอะ Knock Off ของเราใช่ไหม ก็คือไม่เห็นพี่เลแล้วอะเสียใจอะ แล้วก็คนที่เท่าไหร่นะ คนที่หก พี่เฉิน ก็คือ ก็คือตอนนี้ก็มีตัวน้อยให้เราเห็นแล้วใช่ไหม
ก็คืออยากจะแก้ไขพี่เขาว่าพี่เขาไม่ได้ท้อง
เมียเขาท้องค่ะ
เมียเขาท้องคือพี่เขาไม่ได้ท้องนะโอเคนะจบ
อย่าไปอุตริคิดว่าพี่เขาเป็นจ้ามเป็นทอมปลอมตัวมันไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เขาไม่ได้ท้อง
แต่ว่าก็
อ่ะ คนที่เจ็ด
ก็คือ
เดี๋ยว
เดียวก็ตอนนี้ก็คือเข้ากรมไปแล้วเข้ากรม หลังพี่ซิ่วหมินนิดนึงที่เข้าก่อนพี่ พี่สุเข้าก่อนพี่ซูโฮด้วยอืมแล้วก็คนที่แปดก็คือใครจงอินของเราก็คือ
ไคมินเดจงอิน
เซเซ อืม
ใช่ค่ะพี่ตรงนี้
เล่นในโดบันทั่วเมือง
สรุปใครเป็นใครอะไรใครอะไรโอ้กูแบบงงอย่าเล่นอย่างนี้นะไม่เอานะไม่เอานะไม่เล่นอย่างนี้นะคือแบบมันดูดูแบบ
ต่อยอะ มาดูแบบ
แล้วก็คนสุดท้ายมักเน่ของเราก็คือเซฮุนนะคะน้องมักเน่ของเราที่แบบ ตัวใหญ่กว่าแบคฮยอนอีกอะ อ่ะอ่ะพอก็คืออันนี้ก็คือคร่าวๆของของสมาชิกของ EXO ใช่ไหมอืม
งั้นก็ถ้าเกิดเรารู้จักแบบคร่าวๆกันแล้วก็ไปดูกันเลยเนาะ
อืม
โอเค
ถูกใครกูเหมือนจีมินเลยว่ะ
โอ้ยยายกรกู
นี่น่ารักว่ะสมัยก่อนอะ
เชี่ย ทำไมมันน่ารักกว่าเยอะ
แม่โคใช่ปะ
แบกโฮอะไรไม่มี
ใจคุณเหรอ
ไปโฮเนอร์นะ
เฮ้ กูก็จำได้อยู่ EXO อะ น่ารักว่ะ
โอ้ยดูพี่พี่ซิวหมิงกูแม่กูยังชอบพี่ซิวหมิงนะมึงคิดดูดิ อืมยายกรกูเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนผอมจังวะเดี๋ยวนี้แก้มป่องๆ
ฉันต้องเรียกเหมือนเราเลย
เฮ้ยทำอะไรกัน
เ
โอ้ยคิดถึงพี่เทาจังวะ เออพี่ดูหานกู
โคตรน้องอ่ะเดียวอ่ะ
ใช่ไหม เมื่อก่อนเขายังมองกล้องเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมองกล้องเลยกูน้อยใจว่ะ ดูพี่ซู
ชอบอ่ะชอบท่าเต้นอ่ะ
ดู ดู leader เกอ
ของจริงอ่ะ เค
อืม
เขาแบ่งกันเหรอ
อืมก็เมื่อก่อนเขาแบ่งแบบสอง unit ไง โอ้ยใครจะเต้นได้ตามไหม
เฮ้ยเราติดลิขสิทธิ์
ไม่เป็นไรไงเราก็เร่งความเร็วอะมึง
เนย
E X เออ
เหมือนไม่ได้ดูคลิปน้อง เนย
ใครจะเต้นได้ก็
โคตรแข็งแรงนะสมัยก่อนอะ
ก็น่าจะกิ้งลงไปนอนเลยอะเฮ้ยเมื่อกี้หมวกหล่นนี่หมวกใครอะใครอะ
บอกใครเปล่า
เออใครจริงๆด้วยใครใครหมวกหล่นเมื่อกี้
บอกใคร บอกใครอะ
หมวกใครเออหมวกใครไง
บอกใครอะ
ดูดูพี่ดูหานกู
เขาออกไปแล้วเหรอ
ใส่หุ่นก็เลยกำพร้าแฟนบ้าจริง
อืมเป็นแม่ไม้นะเราเป็นพ่อไม้
ไปพอมา
เฮ้ยใครอะคุณคุณเหรอ
เฉินเฉิน
แต่ฉันรอจังวะ
ใช่ไหม
เฮ้ยใครกูอะโดนแบบนี้แหละในไทยตีหน้า
อืม
เฮ้ยติดกันติด
เอ๊ะเอ๊ะว่าไง
เฮ้ยอยากเป็นคนที่อยู่ตรงกลางเลยอะ
เด่นดูเด่นนะมึง
ชอบชอบให้ผู้ชายมาล้อม
ทำไม
เฮ้ยกามินนุ้ยดูหมวกว่ะ
ใช่ตรงนี้ใส่หมวกไงก็แบบ
เออ
อเมริกาอเมริกา
เอาละค่ะต่อไปเราก็จะมาพูดถึงความรู้สึกของเราหลังได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ก็คือแต่ละคนคือแบบเด็กน้อยมาก ก็คือเจ็ดปีที่แล้วอ่ะเนาะก็คือแบบสมัยแบบ ก็คือนานมากอ่ะ
สมัยชุดนักเรียนยังแบบยังเป็นที่นิยมอ่ะ
เออใช่ช่วงนั้นนะคืออุ้ยพอพูดแล้วรู้สึกแก่ว่ะ คือแบบถ้าใคร
แบบอายุน้อยกว่านั้นก็คือแบบ ก็คือแบบว่าแบบอาจจะไม่เคยเห็นนะเนาะเพราะว่าช่วงนั้นนะที่แบบเพลงนี้ลงอ่ะคือแบบเห็นแบบพวกแบบเพื่อนบ้านที่แบบอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมก็คือแต่งชุดชุดแบบเสื้อเสื้อเชิ้ตสีขาวใส่เนคไทแล้วก็เดินเดินเดินช่วงนั้นคือเนคไทขายดีมากอะแบบคือแบบอย่างวะก็คือแต่ว่าตอนนั้นก็คือยังไม่ได้เป็นติ่งแบบขนาดนี้นะก็คือแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยแต่งตัวอะไรกันอะก็คือแบบอืมมาจากนี้
คือแบบยอมรับเลยว่าตอนแรกอะตอนแรกเลยนะเมื่อเจ็ดปีที่แล้วอะคือก็อยู่ประมาณแบบปหกปห้าปหก
สองพันสิบสามเออประมาณนั้นแหละ
ใช่ อยู่ประมาณปห้าปหกอะแล้วคือแบบอีอีเนี่ยก็มีกลุ่มใช่ป่ะล่ะในห้องอะแล้วคืออีกกลุ่มหนึ่งอะที่ไม่ชอบแบบไม่ถูกกันอะเป็นติ่งค่ะแล้วแบบชอบ EXO ก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยเกลียดแบบเกลียดเลยอะแบบรู้สึกว่าแบบ
เกลียดเคป๊อปอะไม่ชอบเคป๊อป
เออแบบ แบบไม่ชอบเลยเคป๊อปแบบไอ้เหี้ยวงเหี้ยอะไรแบบแต่ก่อนอะนะ
เออ
แบบพวกแบบแบบแต่ก่อนแล้วคือแต่ก่อนอะโคตรชอบแบบพวกเจ็ดสีคอนเสิร์ตอยากดูละครไงแล้วแม่งก็มีพวกแบบเคป๊อปอะไรอย่างเงี้ยแบบบางวงแบบอย่างเช่นแบบ บี ที เอส หรือไม่แบบวงอื่นๆเงี้ยแม่งมาเงี้ยแม่งแย่งแบบคือกูอยากดูละครกูไม่ได้อยากดูเคป๊อปอะมึง
ใช่ไม่ได้ชอบอะคือเมื่อก่อนไม่ชอบเคป๊อปอะคือแบบ
แล้วคือแบบตอนนั้นสมัยแบบเขาขอบตา
เออขอบตาดำๆอะแต่ว่าคือแต่ของ
ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ
EXO คือแบบไม่ได้ขอบตาดำใช่ไหม
แต่รู้สึกว่าแบบถ้าเขาแต่งตัวอะไรกันมันแบบมันเสี่ยวมากอะมึงสมัยก่อนอะเออคือแบบคือแบบแบบไม่ชอบไงแบบแบบแต่ก่อนชอบแบบพวกแบบเพลงแรปอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่เออ ใช่
ก็เลยแบบไม่ชอบแต่คือเดี๋ยวนี้แบบ ทำใจให้เคป๊อป
เออได้
จะหมดตัวแล้วทุกวันเนี่ยเหมือนเป็นกัมเบอร์อะไร
ใช่ใช่เหมือนเป็นกรรมที่เคยว่าว่าไม่ชอบไม่ชอบอย่ามายุ่งกับกูอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนี้คือแบบ
ลมหาย
ใจลมหายใจเข้าหายใจออกก็คือเคป๊อปอะ
ถามไตทุกวันว่ายังจะเป็นอยู่ไหมแค่นั้นแหละ
ไอเราไม่ได้พูดถึง EXO เลยสรุปอะ ก็คือ
ก็คือ เอาพูดก่อน
อ่ะครั้งแรกที่เคยดูใช่ไหมเพลงนี้ก็แบบ ก็จำไม่ได้นะว่าเป็นยังไงแต่ก็คือแบบ คือแบบถ้าเราย้อนกลับไปเจ็ดปีใช่ไหมถ้าเราใช้หลักตอนนี้ก็คือแบบทุกคนคือเบ้าหน้าคือดีอยู่มากเลยคือแบบเหมือนเดิมเออใช่
แบบหนุ่มๆแบบ
คือแบบยังน่ารักอ่ะอืม
แบบอย่างน้องอ่ะแต่ละคนอ่ะ
ใช่เซฮุนนี่ก็คือแบบดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นมักเน่คือแบบ แต่ดูน่ารักมากอ่ะ
แต่ชอบอะชอบดีโอ
เออสมัยก่อนดีโอยังมองกล้องเลย แต่นี้ดีโอไม่ค่อยมองกล้องอ่ะแล้วตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในกรมแล้ว
ก็ ก็เนี่ยแหละเนาะแบบแต่แต่ feel แบบ feel ในวิดีโอใช่ป่ะมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนแบบ เด็กมัธยมเด็กแบบเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืมอืม ใช่
คือถ้าพูดถึงแบบสมัยนั้นอะแบบวงการเคป๊อปอะมันจะเป็นแนวแบบเด็กมัธยมอะไรเงี้ยเพราะว่ามัน
ใช่ใช่
มันจะเพิ่งเริ่มกันแบบหลายๆวงเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแนวเพลงแบบนี้เหมือนคล้ายๆกันเกือบเกือบหลายๆวง
อืมอืม
ก็ก็มีแค่นี้แหละเนาะความรู้สึกของพวกเรา
อืม
ก็นี่ก็คือใครที่บอกว่าอะไรนะ อยากให้ทำ EXO ครบสิบสองคนอ่ะ ใครขอมาคือเราทำให้แล้วนะ บอกเลยว่าเราอ่านทุกคอมเมนต์นะ
ใช่
จริงๆเราอ่านเองเราตอบเอง เราแบบทำทุกอย่างเองไม่ใช่แบบมีคนอื่นตอบนะ
ใช่
เราก็เลยรู้ว่าใครอยากได้อะไร ขอมาได้เลย เราชอบแบบเราชอบแบบ อยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์มา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้ถ้าเราแบบยังไงเราก็จะทำให้อยู่แล้วอ่ะแบบไม่ต้องกลัวเลย
ใช่ ใช่
แบบมาช้าแต่มานะเข้าใจใช่ปะเออแบบเราจะทำให้ตลอดนะโอเค
เออ อ่าวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ก็ความรู้สึกคร่าวๆเนาะ ก็คือมันอาจจะไม่แบบ มันไม่เหมือน feel ตอนแรกที่เราพูดอะ เพราะว่าคลิปนี้เราเคยดูกันแล้วไง แต่เราก็คือแบบเพลงนี้มันเป็นเพลงชาติของ EXO ด้วยแล้ว มันก็ยังมีครบสิบสองคน เราก็เลยอยากทำเพลงนี้มากกว่า
เพราะว่ามันก็มันเป็นเพลงแบบในตำนานอ่ะ
เออใช่ ก็เพลงนี้ก็คือตีตลาดชุดชุดนักเรียนไทยมาก
อือหือ
ต้องมีเนคไททุกคนสมัยนั้น
ดัง
คือถ้าใครอยู่ในช่วง สองพันสิบสาม ตอนนั้นก็คือจะเห็นเลยว่าคนเดินใส่เนคไทกันก็ไม่รู้ใส่ทำไมขนาดแบบใส่เสื้อแบบคอกลมเฉยๆใช่ไหมยังมีต้องมีเนคไทอะคือแบบจะใส่ทำไมวะ
แบบ จำได้ว่าสมัยนั้นนะเสื้อยืดทำเป็นแบบรอยในไทยมา
เออ
งงมากแบบ
คือแบบ เออ คือตอนนั้นมันตีตลาดไทยมากคือแบบเสื้อผ้าชุดแฟชั่นคือต้องมีเนคไท
มันของจริง
คือใครไม่มีเนคไทก็คือแบบมันไม่ใช่อ่ะ คือบางคนไม่ใช่ติ่งนะ แต่ก็มีเนคไท
อืม
อืม
ก็คือสมัยนั้นอะ EXO คือเป็นที่แบบที่นิยมอะ
ใช่
เหมือนเป็นที่นิยมของคนไทยแหละ
ถ้าใครแบบเกิดในช่วง สองพันสิบสาม นะ
แก่ว่ะ
คือ คือต้องเกิดทันแล้วมีความจำได้อ่ะ เออ ก็คือแบบเนคไทจะเต็มบ้านเต็มเมืองตอนนั้นอ่ะ
งั้นก็ก็แค่นี้แหละเนาะวันนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ
อืม ใช่ แล้วก็กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ
ถ้าเกิดมีอะไรก็อยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์มาเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากน้องๆไว้ด้วยถึงตอนนี้จะ
ใช่ เก้าคน เข้ากรมไปแล้วสามคน
โอ้ถึงจะน้อยแต่ก็อยากอยากฝากไว้ด้วยนะ
อืม จริงๆปีนี้ก็มีอันนี้อีก ต้องมีชานยอนกับแบ็คฮยอนต้องเข้ากรมด้วย แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่เข้า น่าจะเป็นเพราะปัญหาโควิดด้วยแหละ ก็เลยยังไม่มีใครเข้ากัน
อืมเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวก็น่าจะเริ่มเข้ากันแล้วละ
อืม
ก็แค่นี้แหละเนาะวันนี้ก็ไปก่อนนะบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบาย
ย